ต้มซุปโครงปลานะคะ วันนี้นะคะ กระเทียมค่ะ เจียวน้ำมันแล้วก็เอาน้ำซุปโครงปลาใส่ลงไปนะคะ น้ำซุปโครงปลาเคียวต้มเองนะคะ น้ำซุปนะคะ ก็ใส่เอ่อซีอิ๊วขาวค่ะ เอ่อรสดี แล้วก็เกลือพริกไทยนะคะ กระเทียมค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ปลาทอดค่ะ ปลานิลทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเดือดๆเนี่ยค่ะ เดือดแล้วนะคะ เนี่ย หัวปลาก็จะนุ่ม น้ำซุปก็จะหวานนะคะ หวานโครงปลา อ๋อ ใส่น้ำซุปนะคะ ใส่หอมใหญ่ด้วย หอมใหญ่หนึ่งหัว น้ำเขาจะหวานมาก ต่อจากนั้นนะคะ ต้นขึ้นช่ายค่ะ หนึ่งต้น ต้นหอมหนึ่งต้นนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มจืดปลานิลทอดค่ะ ซุปโครงปลานะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆจะใช้ปลาอะไรก็ได้นะ ใช้ได้ทุกปลาค่ะ นำไปทอดก่อน แล้วก็เอามาต้มจืด น้ำซุปหวานๆเลยค่ะ น้ำซุปจากโครงปลานะคะ มาทานด้วยกันค่ะ